สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Arduino Step นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ชุดควบคุมการจ่ายน้ำยานะครับ อัตโนมัติ และสามารถที่จะตั้งเวลากำหนดในการจ่ายน้ำยาได้นะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการติดตั้งแล้วก็การใช้งานเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ทดลองดูว่ามันใช้งานแล้ว ผลออกมาแล้วดีหรือเปล่านะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมวางตัวบอร์ดนะครับ ไว้บนตัว ขวดน้ำแล้วนะครับแล้วก็มีสายยางตรงนี้ต่อเข้าไป มีตัว ปั๊มนะครับ อยู่ที่ก้นของตัว ภาชนะนะครับ ขวดตัวนี้นะครับ ผมก็วางเป็นลักษณะเงี้ยต่อตัวมอเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ สายก็มาจากมอเตอร์แล้วก็มาต่อเข้าตรงนี้นะฮะ นี่ฮะโผล่ออกมาเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ตัวนี้เห็นไหมฮะ ผมวางตรงข้างบนได้เลยนะครับ มันจะออกเฉียงข้างๆนิดนึงเพื่อที่จะ ตัวเซ็นเซอร์ก็จะมีการเฉียงนะครับ เฉียงมาข้างหน้าด้วยนะครับ โอเค นี่คือวิธีการติดตั้งนะครับ คราวนี้เราลองมาเสียบปลั๊กกันดูนะครับ ผมจะจ่ายไฟนะครับ เก้าโวลต์ให้ประมาณ อ่า เห็นไหมฮะ ตอนเปิดเครื่องก็จะเป็นอย่างนี้เลย คราวนี้ผมลองดูครับ ผมเอามือไปอัง เห็นไหมฮะ นี่ขนาดอังนะฮะ มันอังแค่ไหนนะครับ มันก็จะ ออกมาแค่นั้นนะครับ เห็นไหมฮะ อังนานแค่ไหนมันก็ออกมาแค่ตามเวลาที่เรากำหนดนะครับ คราวนี้ผมจะลองปรับนะครับ ตัว วี อาร์ ตัวนี้ดูนะครับ ให้มันนานขึ้นครับ อ่า ดูนะฮะ ว่ามันจะนานขึ้นไหมนะครับ เป็นตัวกำหนดการจ่ายน้ำนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ จ่ายนานขึ้นเห็นไหมฮะ อ่า เห็นไหมฮะ แค่ปรับตรงนี้นี่เองครับ ก็สามารถกำหนด นะครับ อัตเวลาในการจ่ายได้นั่นเอง ลองดูอีกครับ เห็นไหมครับ สามารถที่จะปรับความหน่วงของการปั๊มน้ำได้นั่นเองนะครับ เอาละครับ นี่ก็คือนะครับ เครื่องชุดควบคุมการจ่ายน้ำยาอัตโนมัติ สามารถปรับการหน่วงเวลาได้นั่นเองนะครับ สามารถเอาไปใช้กับพวกแอลกอฮอล์หรือว่าแอลกอฮอล์เจลที่ไม่ได้มีความข้นมากๆนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ข้อดีของมันก็คืออะไรครับ หนึ่ง เสียงไม่ดัง ไม่มีส่วนไหนที่เคลื่อนไหว ใช้งานแล้วไม่ต้องกลัวนะครับ ราคาถูก ไม่ต้องเขียนโปรแกรมแม้แต่ตัวเดียว สามารถปรับความหน่วงได้โดยที่ไม่ต้องเข้าไปแก้โปรแกรมอะไรเลยนะครับ ติดตั้งง่ายใช้งานได้ดี ไม่มีแฮงก์นะครับ แน่นอนนะ เรามาดูในส่วนประกอบหลักๆของตัวเครื่องนี้กันเลยนะครับ หลังจากที่มีคนนะครับสนใจชุดนี้มานะครับ มากมายกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีคน pre-order ไปแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เดี๋ยวคงต้องต้องต้องจัดการเรื่องระบบการสั่งซื้อกันอีกทีนึงนะครับ สำหรับคนแรกๆที่ซื้อไปก็ถือว่าเป็นได้ราคา โปรโมชั่นนะครับ ซึ่งเรียกว่าแทบจะไม่ได้กำไรเลยนะครับ <coughs> อ่ะเรามาดูส่วนประกอบต่างๆของเครื่องนี้กันบ้างครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นจากตัวปั๊มนี้เลยนะฮะ อ่าตัวปั๊มตัวนี้เนี่ย ถูกออกแบบมาให้ใช้แช่ในน้ำนะครับ น้ำมันจะเข้าทางนี้นะครับ เราวางเนี่ยวางอย่างนี้ สังเกตว่าพื้นตรงนี้มันจะเรียบเลยนะครับ ก็คือให้แนบไปกับพื้น ของภาชนะที่ใส่สารละลายหรือใส่น้ำแอลกอฮอล์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้ถูกออกแบบมาให้แช่ในน้ำเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีเข้าน้ำจะเข้าทางนี้แล้วก็ออกทางนี้นั่นเองนะครับ ตัวปั๊มตัวนี้เนี่ยแรงดันที่ใช้ก็จะประมาณ สามถึงห้า โวลต์นะครับ ซึ่งเราจะต่อตัวท่อสายยางนะครับ ซึ่งเราจะให้ไป หนึ่งเส้นนะครับ ประมาณความยาวประมาณ สามสิบ เซนติเมตรนะครับ เนี่ยเวลาเราใส่เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ มันจะใส่ได้แน่นพอดีครับ อ่านี่ครับได้แล้ว ไม่ยากนะครับอ่าโอเค อันนี้คือสายยางที่เราจะให้ไปนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของเซ็นเซอร์บ้างครับอ่าเซ็นเซอร์ที่เราใช้เราใช้ตัวนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยขามันไม่ได้ตรงอย่างนี้นะมันจะงอมันจะงอนะครับแต่ว่าผมดัดให้มันตรงเพื่อ เวลาเอาไปเสียบกับตัวควบคุมนี่นะครับมันจะเสียบอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะ เวลาเราวางบนเครื่องหรือบนฝาของตัวภาชนะของเราเนี่ยนะฮะมันก็จะสามารถวางได้เลยนะครับแล้วตรงนี้ก็จะคอยตรวจสอบนะครับ การที่เราเอาวัตถุหรือว่ามือของเราเนี่ยมา อังหรือบังเอาไว้นั่นเองนะครับเซ็นเซอร์มันก็จะตรวจสอบได้นะครับ เอ่อที่เราใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็คือเป็นเพราะว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้นี่นะครับมันเป็นเซ็นเซอร์ที่มีการยิงแสงอินฟราเรด แล้วก็มีการวัดความถี่ที่ สามสิบแปด กิโลเฮิรตซ์นั่นเองนะครับ ซึ่ง มันมีข้อดีตรงนี้ครับ เพราะว่าการที่เรามีการ mod ความถี่ที่ สามสิบแปด กิโลเฮิรตซ์ เนี่ย มันจะป้องกันการรบกวนของแสงอาทิตย์ เพราะว่าแสงอาทิตย์เนี่ยมันจะมี ความถี่ในช่วงอินฟราเรดด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็จะมากวน ตัวรับของเราให้ทำงานผิดพลาดนั่นเอง อ่ะ อย่างตัวนี้นะครับ ที่เราเห็นตัวนี้เนี่ยคือไม่มีการ modulate สามสิบแปด กิโลเฮิรตซ์เข้าไป เวลาเราไปใช้ในสถานที่ที่มีแสงนะครับ ภายนอกเข้ามาเนี่ยมันจะถูกกวนได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นชุดนี้เนี่ย เรียกว่าไม่มีโอกาสกวนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราเลยใช้นะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ วิธีการปรับเซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับความถี่ที่จะยิงออกไปทาง ตัวส่งอินฟราเรดนะครับ ให้เราปรับอยู่ตรงกลางแล้วเยื้องมาทางซ้ายนิดหนึ่งครับ นี่คือวิธีการปรับให้ตัวนี้อยู่ตรงกลางแต่เยื้องมาทางซ้ายนิดหนึ่งนะครับ ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ ประมาณนั้น มันจะได้ประมาณ สามสิบแปด กิโลเฮิรตซ์ ประมาณนั้นพอดี ส่วนตัวซ้ายมือนี้ให้ปรับไปทางขวาสุดเลยนะครับ คือให้แรงสุดเลยนะครับ นี่ก็คือวิธีการตั้งค่าอย่างง่ายๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องมานั่งวัดความถี่ให้วุ่นวายนะครับ ส่วนตัวนี้นี่นะครับ สังเกตว่าผมเนี่ย เดิมทีนะครับ มันจะต้องตั้งตรงๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงๆอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดผมไปใช้กับความเป็นจริงเนี่ย นะครับ มันจะเฉียงลงข้างล่างนะครับ ผมก็เลยต้องงอให้มันเอียงๆนิดนึงนะครับ เอียงนิดนึง เพื่อให้มันรับมุมกับการอะไรครับ เวลามีคนเอามือมาวางมาอังนะครับ มันจะได้เจอนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวเซ็นเซอร์อินฟราเรดนะครับ เหตุผลที่ต้องเลือกใช้ตัวนี้ก็เหตุผลดังนี้แหละครับ คือป้องกันการกวนของสัญญาณนะครับ แล้วก็ระยะในการตรวจสอบมือของเราเนี่ยได้ไกลกว่า แบบนี้ด้วยนะครับ มันได้ไกลกว่านั่นเองนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนของตัว เซ็นเซอร์ที่เราเลือกใช้ตัวนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวของ ตัวบอร์ดควบคุมนะครับ ซึ่ง ก็จะใช้ตัว เอ็น อี ห้าห้าห้า นะครับ เป็นตัว ควบคุมการทำงาน ทำหน้าที่เป็น monostable นะครับ การใช้งานก็คือเอาตัวนี้นะครับ มาเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า แค่นี้ก็สามารถเอามาใช้งานได้เลยนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของไฟเลี้ยงที่ต่อเข้ามานะครับ เป็นอะแดปเตอร์นะครับ ประมาณ เก้าถึงสิบสอง โวลต์นะครับ ไม่ควรจะเกินกว่านี้นะครับ ผ่าน ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า เพื่อลดระดับแรงดันให้เหลือแค่ ห้า โวลต์นะครับ ผ่านไดโอดป้องกันการกลับขั้วนะครับ แล้วก็มีตัว วี อาร์ ตัวนี้ที่ทำหน้าที่ปรับ การหน่วง ของการจ่าย จ่ายน้ำหรือให้ปั๊มทำงานนั่นเองนะครับ ตัวนี้สามารถตั้งแต่หน่วงตั้งแต่ศูนย์จนถึงสิบวินาทีนะครับ เพราะว่าผมใช้ตัว วี อาร์ ขนาด หนึ่งร้อย เค แล้วก็ C ขนาด หนึ่งร้อย ไมโครฟารัดมันจะได้ประมาณ สิบ วินาทีนะครับ ผมก็ปรับไปประมาณสักตอน เอ่อ สิบนาฬิกานะครับ ก็จะได้ประมาณสักหนึ่งวินิดๆนะครับเนี่ยปรับตรงนี้อยู่ในช่วง สิบนาฬิกานะครับ อันนี้คือเที่ยงนะครับ อันนี้คือ สามโมง อันนี้คือเก้าโมง มันปรับประมาณสัก เก้าโมง เก้าโมงครึ่ง สิบโมงประมาณนั้นแหละครับ ก็ลองปรับเอาดูครับว่ามันยังไง เพราะฉะนั้นเวลาเรามือไปอังโดนเซ็นเซอร์นะครับ ไม่ว่าจะอังนานแค่ไหนก็ตามนะฮะ มันจะจ่ายมาตามเวลาที่เรากำหนดเท่านั้นนะครับ อันนี้คือข้อดีของเรา เพราะฉะนั้นอยากจะปรับให้มันมากให้มันน้อยก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น connector นะครับ ที่สามารถที่จะถอดออกได้ นะครับ เพิ่มความสะดวกในการใช้งานนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ ด้านที่อยู่ฝั่งกับ แอล อี ดี ด้านนี้ก็จะเป็นขั้วลบนะครับ ที่ต่อเข้ากับปั๊มนะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือตัวสีแดงเนี่ย สายสีแดงของปั๊มเนี่ยคืออยู่ฝั่งนี้ นะครับ สีดำก็คืออยู่ฝั่งนี้นั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ก็คงเป็นส่วนประกอบต่างๆนะครับ ของเครื่องนี้ ครับ เพราะนั้นใครสนใจอยากจะได้ชุดนี้นะครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ arduino step dot com นะครับ ก็หวังว่า ชุดควบคุมนี้จะเอาไปใช้ประโยชน์ให้กับ การนะครับสาธารณสุขนะครับ ในช่วงที่มีการระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ เอาละครับ พบกับใหม่นะครับ ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับจาก Arduino Step ครับ